สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เกม MineCraft Update สิบสอง ดับเบิลยู สามสิบสอง เอ นะครับผม โอเค เวอร์ชันนี้ครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าตกใจมากครับผม โอเค แล้ววันนี้คลิปนี้ผมอาจจะออกช้าไปหนึ่งวัน เนื่องจากเน็ตหลุดครับผม โดนยิงเน็ตร่วงเลยครับผม หลังจากที่ไปตีบ่อลูกต้าเขา โอเค เดี๋ยวเราจะสร้าง map นะครับผม Creative แล้วก็ Option เป็น Super Fast กันแล้วกัน ก็ครับผม ก็เราเข้ามานะครับผม ก็จะมีการ อ่า อัปเดตแรกคือ เราสามารถวางบล็อกต่างๆครับผม ให้เป็นรูปแบบนี้ครับ เป็นพีระมิดนะครับผม จะเป็นสามารถวางได้แบบนี้ครับ ปาก อ้าว แบบนี้ ให้ ให้เป็นระยะสามคูณสามครับเสร็จแล้วก็เอาบล็อกนี้นะครับผม บล็อกใหม่ครับผม เอาวางไว้ข้างบน แล้วก็จะ จะเห็นว่า เราสามารถ เลือก buff ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จ่ายด้วย iron แล้วก็จะมี buff ติดนะครับผม โอเค ไอตรง ตรงนี้คือระยะส่งผลนะครับ แล้วก็ ระยะ ระยะส่งผล แล้วก็ผลการแสดงนะครับ ยิ่งพีระมิดสูงเท่าไหร่ เอ้ย ไม่ใช่ ยิ่งพีระมิดที่ มีค่ามากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งส่งผลให้ ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนระยะความสูงของมันนะครับ ระยะความสูงเนี่ย มันจะเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มอะไรล่ะ อ่า สามารถเพิ่ม บัฟอื่นๆได้นะครับผม ถ้าความสูงแค่ สามคูณสามก็จะได้บัฟสองอันนะครับผม อ่า ตรง ตรงนี้ระยะสี่คูณสี่นะครับ เฮ้ย เท่า เท่าไหร่วะ เยอะมากครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคูณเก้านะครับผม จะส่งผลให้ได้ค่าสูงสุดนะครับผม คือตรงนี้นะครับ ก็จะได้เลือกบัฟได้สองอัน เสร็จแล้วก็จ่าย Emerald ไปนะครับผม แล้วก็จะได้บัฟมานะครับ ซึ่งถ้าเรายังยืนอยู่ตรงนี้ บัฟมันก็จะไม่หายไปไหนครับผม เจ็ด หก ห้า สี่ อ่า ครับผม กลับมาเป็นแปดวิอย่างเดิม ถ้าเราเดินออกไปข้างนอก บัฟมันก็จะ เริ่มหมดไปเรื่อยๆครับผม อ่า ถ้าเราได้แค่บล็อกเดียวแบบตรงนี้ แบบสามคูณสามครับผม เราจะสามารถได้แค่ข้างบนครับผม ถ้าเป็นซอ ถ้าเป็นระยะ เท่าไหร่วะ ห้าคูณห้านะครับ ห้าคูณห้า ก็จะได้สองอันครับผม ต่อไปยังมีสูงกว่านี้อีก ก็จะได้ strength มาเพิ่มอีกหนึ่งอันครับผม อันนี้คือสูงสุดครับผม สามารถใช้ได้คือบล็อก iron บล็อกทอง บล็อก diamond แล้วก็บล็อก emerald นะครับผม โอเค ได้ความสูงอยู่สี่แบบนะครับ แล้วก็ สามารถเลือก buff ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันครับผม มี regeneration ด้วยนะครับ อู้สำหรับ อ่า คือว่าตรง ตรงนี้ครับผม มันจะมีแสงขึ้นข้างบนนี้ครับ เนื่องจากตอนนี้ frame rate ของผมตกนะครับ เนื่องจาก frame frame rate ผมใช้แฟลปอัดนะครับผม แฟลปอัดคลิป คลิป คลิปนี้ครับผม รู้สึกว่า frame rate ตกอยู่ที่สิบครับผม frame rate ตกที่สิบทำให้ไม่ ไม่ ไม่เห็นเส้นนะครับผม เส้นที่ต่อขึ้นบนท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้กันแล้วกันนะครับผม เนื่องจากตอนนี้ frame rate มันตกนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปกติผมก็ frame rate ผมอัดไว้ที่หกสิบอะ แต่ตอนนี้ frame rate ผมตกอยู่แค่สิบเดียวอะ ตอนนี้เลขของมันอยู่ข้างบนอะ frame rate ตกมากครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำให้ไม่เห็นสายนะครับผม โอเค ไปการอัปเดตต่อไปเลยครับผม เส้นสายสายมันสวยมากครับผม ขึ้นต่อขึ้นบนท้องฟ้าเลยครับ ถ้าถ่ายเมื่อคืนตอนกลางคืนนี่ สวยมาก ต่อไปนะครับ อ่า เออ เดี๋ยวเรามาดู buff กันก่อนครับ มันจะมี buff อยู่ อันนี้คือ buff speed นะครับผม ตัวนี้ก็คือการขุดเร็วขึ้นครับผม ตรงนี้ อ่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่เป็นเกราะป้องกันอะไรสักอย่างอะ อันนี้คือกระโดด แล้วก็คือ strength ครับผม strength คือการโจมตีนั่นนั่นเองครับผม โจมตีได้แรงขึ้น regeneration อ่า รี รีเลือดนะครับผม รีเลือด ต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอารั้วมาทำก่อน ทำรั้ว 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 เอารูปขึ้นให้กันแล้วกันครับโห เสียดายอ่ะ เสียดายไม่เห็นเส้นอ่ะ ออกจะสวยนะครับ คือว่า frame rate ตกนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่สิบเดียว อาจจะเป็นเพราะคอมกากก็เป็นไปได้ โอ้โห เอารั้วมาวางไว้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ก็แล้วกัน จะได้กว้างขึ้นอีกหน่อยนึง อันนี้คือผมจะขังซอมบี้ไว้ก็แล้วกันครับผม ขอปรับให้เป็นตอนกลางคืน Time set ลบห้าพัน อ้าว โอเคครับผม อ่า ตอนนี้ก็ผมเสกซอมบี้มานะครับ จะเห็นว่าซอมบี้มันหน้าตาคุ้นๆ หน้าตาเหมือน เอ็น พี ซี เปล่าครับผม เห็นว่าหน้าตาเหมือน เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งซอมบี้มันมีหลายประเภทนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูซอมบี้ธรรมดากันก่อน อ่า วัว เอา นี่ นี่ครับ นี่คือซอมบี้ธรรมดาครับผม อันนี้คือซอมบี้ เอ็น พี ซี ที่ถือ ถือ ถือขวาน ถือ ถือ ถือหอกครับผม อ่า นี่ซอมบี้ธรรมดานะครับ ธรรมดา อันนี้จะเป็นซอมบี้ที่ประเภทที่หายากนะครับผม จะเห็นว่ามันถือ มันถือพลั่วอยู่นะครับ พลั่วขุดดินครับ โอเค อ่า เรามาดูซอมบี้ประเภทนี้นะครับผม โอเค ซอมบี้นะครับ ถ้าเราเสก อ่า เอ็น พี ซี นะครับผม หน้าตามันเหมือน เอ็น พี ซี มันก็คือ เอ็น พี ซี นั่นแหละครับผม มันคือ เอ็น พี ซี ที่โดนซอมบี้ฆ่านะครับ อ่า ตีครับ เอ็น พี ซี ตาย ไม่เกิด ยังไม่เกิด ฆ่าดิ อืม ฆ่า คือว่าซอมบี้ประเภทนี้มันเกิดจาก เอ็น พี ซี ฆ่าซอมบี้นะเอ้ย ซอมบี้ฆ่า เอ็น พี ซี นะครับผม มันทำให้เกิดซอมบี้ประเภทนี้ขึ้นมานะครับ ปลุกใจเสือป่า ฆ่า เอ็น พี ซี เออ อ่ะ การ การโจมตี เอ็น พี ซี นะครับผม ถ้าเราโจมตี เอ็น พี ซี ความพึงพอใจของมันจะลดลงทั้งหมู่บ้านนะครับ เกิดยากแฮะ เกิดยากใช้เล่นเลย อือหือ ให้ซอมบี้ลุมมากดีจะดีกว่าเลย เออ ออกมาเยอะๆ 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 ซอมบี้ฮะ ซอมบี้ ซอมบี้บุกฮะ ซอมบี้บุก ซอมบี้บุกฮะ อ่า มันจะมีโอกาสแรนดอมได้ซอมบี้ เอ็น พี ซี ด้วยนะครับ บุกดี บุกดี เดี๋ยวเราตามหา skeleton ครับผม skeleton รู้สึกว่าจะมีอาวุธใหม่ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ซอมบี้อย่างเดียว skeleton ใช้อาวุธอะไร มันต้องใช้ธนูดิวะ ในตรงนี้ยังถือพลั่วอยู่ไหม อืม Enderman ไม่เกี่ยวฮะ วันนี้ Enderman ไม่มีอะไรอัปเดต อืม skeleton ก็ยังถือธนู skeleton ตัวนี้ล่ะ เฮ้ย มันหายากครับพวกเนี้ย โอเค งั้นก็สรุปกันแล้วกันครับผม ไอ้ถ้า ไอ้ซอมบี้มันโจมตี เอ็น พี ซี นะครับ จะเกิดมาเป็นซอมบี้ เอ็น พี ซี นะครับผม ที่ผมเคย spoil ไว้ในเพจของผมครับผม ใครอยากดู spoil ล่วงหน้าครับผม ก็เข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ เป็นเพจที่ผมเอาใส่ พวกอัปเดตที่ยังไม่ลงนะครับผม โอ้ย ช่างแม่งเหอะ ไม่เกิดช่างช่างมัน ไหน ซอมบี้ที่ถือพลั่วอยู่ไหน ซอมบี้ถือพลั่วอยู่ไหน เราจะกลับ คือ อ่ะ อย่า อย่างน้อยก็ มีโอกาสได้เห็นแล้วนะครับผม ซอมบี้ถือพลั่ว ทำลายไม่เสร็จอีกเหรอ เดี๋ยวเปิดให้มะ อือหือ อ่า ลุยพี่น้อง ดับ ซอมบี้ เอ็น พี ซี ฮะ โอเค งั้นก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนละ ขอบคุณที่มารับชมครับผม ถ้าชอบก็กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ ลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารูปสวยๆของพีระมิดพวกนี้มาฝากนะครับผม ท้ายคลิปนี้เลย วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ